และตอนนี้นะคุณผู้ชมเรามาอยู่กับสงครามนางงาม ใบข้าวและซัมเมอร์ยังไงอะในที่สุดในชีวิตฉันก็มาเจอตัวละครสองตัวนี้หรอยังไง
พี่ลันนาเคยบอกเป็นแฟนคลับใช่ไหม
ใช่ป้าสบายก็มา
พี่ลาน่าอยากเป็นใครในเรื่อง
ชอบใครสุด
ฉันอยากเป็นคุณหมอ
โอ้หมอเอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยก็มงลงสิคะ
เพราะว่าฉันอยากผมบ๊อบ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นฉันเลยสะบัดผมไหมคะเมื่อกี้
ชอบมากเลยอ่ะ
ฝากบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเร็ว
ก็สำหรับกรุ๊ปนะคะก็ฝากติดตามนะคะเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กรุ๊ปด้วยนะคะ Miss Grand จันทบุรี Road to Miss Grand Thailand 2023
กลัวมาก
อันนี้นะคะซัมเมอร์นะคะไม่ได้มาประกวดเพื่อเอาเงินไปเที่ยวรอบโลกแล้วค่ะมาประกวดเพื่อเอามงทองเท่านั้นฝากเชียร์พิมพ์พิมจิราเจริญรัตน์มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
และสำหรับช่างภาพดิฉันขอจองก่อนก็แล้วกันนะฮะ อ๋อไม่ได้ช่างภาพเราเป็นลูกสาวไม่เอาละไม่เหมือนในละคร
อ๋อ
อ๋อ
ถึงว่าอ้อไปเลยทีเดียว
ใช่เพราะซัมเมอร์นะคะถึงจะไม่ได้มงแต่หนูว่าได้ช่างกล้องไป
มีอะไรอยู่ในนี้ไหม
วันนี้อุ้ยไม่ได้เอามาอีกคนห้องไง
มงที่แท้จริงนะคะก็คือการที่มีแฟน
วันนี้นะคะเรามาถ่ายแบบของ RAMSITA กันนะคะคนแรกเลยมิสแกรนด์เชียงราย เกาหลีเกาใจมาดูฝรั่งบ้าง
เกาหลีแล้วก็ดูฝรั่งบ้างนะคะ
ยังไงบ้างเวงวันนี้ลูก
วันนี้ก็ชุดคล้ายๆพี่เอิญนะคะ แต่แค่ขายาวนะคะ
อ๋อนี่คือมาเป็นงานคู่
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็น roommate กันด้วยค่ะ
เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวกันนะคะ
ใช่ค่ะเป็นชุดสาวกันนะคะวันนี้
มาถึงแม่เสือสาว
ฝรั่งสุดๆ Florida girl
ไปนู่นเลย
ได้รับเลือกให้ถ่ายอีกหนึ่งคนยังไงหญิง
ก็ค่อนข้างเปิดลุคใหม่ เห็นเพื่อนๆแล้วเราก็อยากเพิ่มความแบบเปรี้ยวแซ่บให้กับ RAMSITA นะคะ ก็ฝากชุดนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก แซ่บสุดๆ
สวยนะคะ สวัสดีค่ะซัมเมอร์
วันนี้นะคะลุคเป็นแบบหวานซ่อนเปรี้ยวเหมือนจะหวานนะแต่ว่าไม่ อันนี้นะคะหมอไปเดทตอนกลางคืนนะคะกับหนุ่มที่เพิ่งมาจีบครั้งแรกชีวิตเขามีคอนเซ็ปต์นะ
จีบครั้งแรกว่ะ
ใช่
แต่ว่าถ้าจริงครั้งที่สองครั้งที่สาม
ต้องเป็นชุดนี้
ตัวแม่นะ โอเค พี่ต้องสวัสดีพี่ต้องค่ะ
ดีจ้า
ปีที่
อันนี้ไลฟ์หรือว่าคลิป
คลิปวิดีโอค่ะ วันนี้ถ่ายชุด RAMSITA เป็นปีที่50แล้วนะคะทุกคน
50นี่คือครึ่งศตวรรษ
พี่ต้องวันนี้เลือกสาวๆมาอย่างไรบ้างวันนี้
ไม่ได้มีไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับ factor ว่าใคร จะมีกระแสไม่มีกระแสอะไรนะเพียงแต่ว่าเหมาะกับชุดเราแค่นั้น
ดูperformance น้องๆด้วยรูปร่างด้วยอะไรด้วยเนาะ
กับสไตล์ของแบรนด์แค่นั้นแหละครับ
โอเคนะฮะตอนนี้มีนานะฮะ กำลังถ่ายอยู่นะฮะมีนามิสแกรนด์ นครราชสีมา อุ้ยดาราสาวอีกคนหนึ่งนะคะที่ได้รับเรื่องของเรานะคะใบข้าว
ก็หลวมอยู่แล้ว
จริงๆชุดนี้พี่ลานาใส่ได้ ดีเจเอิญ มิสแกรนด์เชียงราย
ได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะก็มาเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ มาถ่ายแบบในชุดของ RAMSITA นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนเชอเอมค่ะชยาพนมสรทัศน์มิสแกรนด์ลำพูน
วันนี้เป็นวันเข้ากองวันแรกด้วยเนาะเชเอมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาถ่ายชุดของ RAMSITA เรียบหรูสปอนตั้งแต่ปี 2013 จนถึงตอนนี้เป็นปีที่ 11 แล้วนะคะกับ RAMSITA สวยมากเป็นไงบ้างวันนี้สนุกมากับการเข้ากองวันแรก
สนุกค่ะเหมือนกีฬาสีเลยค่ะคือ เอมเห็นแต่ภาพนิ่งมาตลอดไม่เคยอยู่ในบรรยากาศพอเมื่อเช้านี่มีเพื่อนเซิ้งกองยาวอะไรเข้ามาก็ตื่นเต้นมากๆอย่างตัวเอมเองก็แต่งคอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ย
คอสเพลย์
เลยรู้สึกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนมาทำเต็มที่จริง
จะเป็นแบบว่าไวรัลทั่วประเทศเลย
ๆ <laughs> ดีใจที่ชอบค่ะมันเป็นการ์ตูนในแบบวัยเด็กของไทยหลายคน
สวยมากโอเคนะคะขอบคุณเชเอมค่ะ มาอยู่กับอีกหนึ่งสาวนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะแม่ขวัญขวัญทิชาโทรัตน์มิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะต้องขออภัยด้วยพอดีว่าเส้นเสียงอาจจะแบบหายไปแล้วนิดนึงแต่ก็จะพยายามพูดให้เสียงดังนะคะ
วันนี้มาในชุด RAMSITA แบบหวาน
สวยแซ่บมาก
เป็นหนึ่งสาวที่ได้รับการคัดเลือกมาถ่ายเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ RAMSITA ด้วยนะคะที่เอ็นดูแป้งขวัญขอนแก่นค่ะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะรอติดตามภาพสวยๆแล้วก็ไปอุดหนุนแบรนด์นี้เยอะๆนะคะ
โอเคจ้า บ๊ายบาย
สลับกันเออ
ดาราสาว
ดาราสาวกำลังแบบว่า
บรีฟ
ขายตะขาบ
บีฟนางงามรุ่นน้องเหรอคะ
ใช่ค่ะกำลังจะ F ชุดต่อด้วยเพราะคิดว่าใส่ได้ ไม่ต่าง
มองลิบลิวแถวทิวพนา
นี่ไง
แม่ แม่
ป้าออยของเรานะฮะตัวมารดาตัวเอ่ย ตอนนี้นะคะเราอยู่เบื้องหลังนะคะของการถ่ายแบบ RAMSITA นะคะน้องคณาสุรินทร์ อย่างไรบ้างกับการ
เสื้อผ้าสวยมากผ้าดีมากเลยค่ะของ RAMSITA แล้วก็บอกว่าใครนะคะรอคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ติดตามแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ เพราะว่า RAMSITA คือผ้าดีจริงๆเฮ้ย
สปอนเซอร์รุ่นดึกดำบรรพ์นะคะ ฮัลโหลสาวๆว้าย ยังไง ตัวมารดาของเรา ปีนี้ได้ ถูกคัดเลือกมาเป็น RAMSITA Choice นะ
รอบที่แล้วก็ได้ค่ะ
เออ สมัยนั้นเนาะ สมัยที่พวกเรายังกรุบกริบ
คำว่าสมัยมันดูแบบ โอ้โห
นี่ร้อนกว่าตรงนั้น
Hello Tear เซเลบสาวแห่งภูเก็ตนะคะคุณ
อยากลองบ้างอ่ะมันคือสีอะไรไม่ได้เป็นเซเลบชมพู
อ่ะ
อยากได้ลิปนี้
ล่าสุดไปร้องหมอรำยังไงหญิง
ก็ จวดๆเลยแม่
แล้วพอแต่เปิดประมาณกัน
ไม่เป็นไรกล้องนี้เราสว่างน้ำเมย
จริงเหรอแม่หนูพกไฟมาเองนะ หนูแบบการตายทุกที่
แต่ฉันจะโพสต์รูปสมัย 2018 ของเธอโอ้ไม่ใช่เธอ
2020
ไม่มีตั้งแต่ 18 แล้วพี่ต้อง
หนูทำอะไรผิดหรือเปล่าหนูขอโทษ
18ประกวดเลย
รูปฉัน สวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
ส่องไฟไม่มีแสงก็ ส่องเอง
หาแสงให้ตัวเองหาแสงให้ตัวเองค่ะ
จนถึงวันที่ต้องมา
ตอนนี้บรรยากาศนะฮะ ตอนนี้ก็คือ โอ้โห snack นะฮะ
อันนี้ไลฟ์เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นคลิป ตอนนี้ FC เขาเยอะมากเลย
มันโชว์ความสัดส่วน
โชว์ไปเลยค่ะสัดส่วน
ให้มันชัด
เอว26อก35เออ
ได้เลยได้เลยทำเลย ใช่สวยมาก
รวบไปเลย
Pose โมเดลหนึ่ง pose หน่อย pose แบบโมเดลหนึ่ง pose